ไม่แปะเป็นผ้าร่มเหมือนคนอื่นเขานะครับทำไมว่าวน้าทุกตัวถึงใช้เป็นผ้ายางนะครับ อธิบายแบบนี้ให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ คือถ้ามองในมุมของคนที่ทำเล่นนะ ย้ำนะว่าคนที่ทำเล่นเท่านั้นนะครับ กับคนที่ทำเพื่อที่จะวางขายนะครับ มุมมองในการทำว่าวในการใช้วัสดุเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามองในมุมของคนที่เหลาเองทำเล่นเองนะครับ เราจะพยายามนะครับประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ เขาจะเล่นเป็นเจ้าตัวผ้ายางกันนะครับ ถามว่ามันประหยัดต่างกันแบบไหนใช่ไหมครับ สมมุตินะ สมมุติว่าอ่ะว่าวตัวนี้นะครับ ขนาดความยาวของปีกอยู่ที่ หนึ่ง เมตรถ้วนนะครับ สมมุติว่าเราแปะเป็นสีเดียวเลยนะครับ ผ้ายางเนี่ยต้นทุนอยู่ที่เมตรละ สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราแปะเป็นผ้าร่มนะครับ ผ้าร่มเนี่ยมันจะอยู่ที่เมตรละประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้คือความต่างแล้วนะครับ อันนี้เฉพาะที่เป็นสีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าแปะเป็น สาม สีสมมุติว่าเป็นลายไทยแบบนี้นะครับ ผ้ายางเมตรละ สิบห้า บาทนะครับ ถ้าใช้ สาม สี สาม เมตรก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าร่มนะครับ สาม สีนะครับ สีละ หนึ่ง เมตรนะครับ เมตรละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เฉพาะผ้าเฉพาะผ้าร่มเนี่ยก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาทนะครับ ซึ่งต้นทุนในการทำเนี่ยมันถ้ามองในมุมของคนเล่นอย่างเดียวนะที่ไม่ได้ทำขายอ่ะคือเราจะพยายามประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าทำเพื่อที่จะขายนะคือต่อให้ทำแล้วก็แขวนไว้แล้วก็มีคนมาซื้ออย่างเงี้ยคือ คือมันได้ขายอ่ะแบบนั้นนะเขาก็จะใช้เป็นตัวของผ้าร่มนะครับ เพราะว่าผ้าร่มเนี่ยหนึ่งเลยนะครับมันมันต่อลายได้สวยนะครับ สีมันมีให้เลือกเยอะนะครับ การแปะการเก็บขอบเก็บอะไรเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าผ้ายางเยอะมากนะครับ อันนี้นะเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ทำไมน้าถึงไม่ใช้เป็นผ้าร่มเหมือนคนอื่นนะครับ เพราะว่าน้าเนี่ยทำเพื่อเล่นครับ ไม่ได้ทำเพื่อขายนะครับ